สวัสดีครับอ้วนก็คลิปในวันนี้นะครับพี่ก็จะมาล่าค่าหัวเหมือนเดิมนะครับคนดูเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์คลิปนี้ถึงสองร้อยไลค์ด้วยแล้วกันนะครับคนดูคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ไม่ได้บอกให้กดไลค์นะเพราะฉะนั้นก็คลิปนี้ก็กดไลค์ให้คุณหน่อยเถอะกด subscribe ด้วยยิ่งดีนะครับคนดูโอเคก็คลิปในวันนี้นะครับตอนแรกพี่กะว่าพี่จะมาเล่นสายผลในการล่าค่าหัวนะครับซึ่งผลที่พี่จะมาเล่นตอนแรกเนี่ยคือผลจรวดเว้ยแต่คิดไปคิดมากูยังอยากเล่นสายดาบอยู่นะครับคนดูซึ่งผมเชื่อว่าช่องอื่นเนี่ยไม่เคยเอามันมาล่าค่าหัวหรอกมีช่องพี่ช่องเดียวนะที่แบบกล้าเอามาล่านะครับทุกคนนั่นก็คือดาบนี้เอ้ยมึงจะมาอะไรเนี่ยนี่นะครับดาบนี้เลยนะทุกคนอยู่ไหนวะนี่นะครับทุกคนดูเอลคาตานะนะทุกคน skill มันเปลี่ยนใหม่นะทุกคนซึ่งผมมองว่ามันแบบว่าเท่มากๆเลยนะครับคนดูเดี๋ยวพี่ให้ดูเลย skill เนี่ยนี่นะนี่นะ skill อันนี้คือ skill Z นะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยกูกูทดสอบอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวดิอันนี้คือ skill X นะทุกคน skill X เนี่ยเป็นแบบนี้ เนี่ยเท่ปะผมว่ามันเท่กว่าเดิมนะเว้ยเออมันก็แบบ พี วี พี ได้ได้หรือเปล่าวะเฮ้ยน่าจะตายน่าดูโอเคก็ใครพร้อมที่จะไปดูพี่ล่าค่าหัวแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วก็อย่าลืมไปซื้อไก่ตันร้านพี่ด้วยนะครับโอเคครับคนดูตอนนี้พี่ก็อยู่ในหน้าเว็บขายไก่ตันของพี่นั่นเองนะ PerKunGz Shop นะก็ลิงก์เว็บอยู่ใต้ล่างคลิปเลยพี่ปักหมุดเอาไว้แล้วนะครับคนดูก็มีหกหมัดดาบคู่โมจิตื่นนะซึ่งหกหมัดกับดาบคู่เนี่ยพี่ลดราคาแล้วนะครับผมก็มาซื้อกันได้นะครับผมกล่องสุ่มหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหมดอยู่นะตอนนี้ก็ก็จะมีเป็นพวกไก่ตันเผ่า วี สี่ ขั้นสิบนะมาขายนะทุกคนก็มาซื้อกันได้นะครับไก่ตันเจ็ดหมัดสมอพี่ก็มีนะครับผมสุ่มรหัสเทพเดี๋ยวพี่เติมให้กดคลิกที่นี่ตรงนี้แล้วกดตรงนี้แล้วเลื่อนลงมานะทุกคนแล้วก็จะเจอสินค้าเพิ่มเติมนะก็จะมีนี่นะครับไก่ตันเผ่าไซบอกก็มีขายนะทุกคนรหัสเทพพี่ก็มีนะอันนี้โคตรคุ้มเลยค่าหัว ยี่สิบสอง เอ็ม ด้วยแล้วก็อันนี้นะครับกล่องสุ่มรหัสเทพไม่มีเกลือนะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะทุกคนก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยพี่ปักหมุดเอาไว้แล้วเมื่อกี้เหมือนพี่เห็นมีคนรอสู้นะครับคนดูนี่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  เฮ้ยนี่ไงลำไปก่อนเอาอยู่ไหนอะ โอ้ยไม่โดน อ๋อยายานี่ไงดูดก่อนเลยครับผมดูด โอ้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ครับคนดู ขอตั้งใจเล่นหน่อยแป๊บนึงเฮ้ยมันโดนได้ไงวะ นั่นนั่น เฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนนี่ไง นี่ก่อนเอาเอานี่ไปก่อนปึ๊บโดนไหมโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจนเจนเจนโอ้มาถึงก็ได้บวกเลยแล้ว นี่ไงเอากีตาร์ไปกินดูดครับผมผมดูดแล้วผมว่าลำแบบนี้เฮ้ยเอา เสียว่าเสียเอาโดนดิอันนี้โดนผมละเฮ้ย เฮ้ย มันเกินไปเปล่า เฮ้ยไม่ได้แดกกูหรอก เหมือนเก่งมากนะแต่ก็ไม่ได้เก่งนะทุกคน นี่ไงกีตาร์ไปกินก่อนไป ไม่ได้แดกนะครับเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยุ่งอย่าเพิ่งยุ่งไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่ไง แต่มันต่อคอมโบไม่ได้นะทุกคนเล่นอันเนี้ยโอ้ย โดนเฉย ไอ้นี่มันแบบนี่ไงมึงเซียนมากหรอ มึงเซียนมากหรอเฮ้ยเฮ้ยพอตื่น พอตื่นสวยมึงโดนแน่ โดนแน่นอน นี่ไงเต็มเต็มไม่พึ่งดาบและพึ่งหมัดนะครับ เฮ้ยดูด ดูดล็อกอุ้ยทำไมดูดต่อไม่ได้ นี่ไงโดนไหมเนี่ยโอ้โหไม่โดนได้ไงวะ โอ้ย สู้กลางอากาศผมสู้ไม่ได้วะ ดาบเนี่ยมาเล่นกลางอากาศไม่ได้ นี่ไงสอยไหม ฮ่าย บอกว่ามาเล่นกลางอากาศไม่ได้ ยังไม่หยุดอีก อยู่นิ่งๆโอ้โหมันคอมโบไม่ได้เลยทุกคนไอ้ดาบเนี้ย skill ปรับมาใหม่ก็จริงนะ อืมไม่โดนเฉย โดนครับนี่ไงลำไป ไม่เป็นไรแลกกันแลกกัน เฮ้ยพี่ดูไม่ค่อยเซียนเลยว่ะคนดู เป็น อะไรอ่ะ นี่ไงอะไรของนาย โอ้มันต่อไม่ได้ โอ้เอาแล้วยังเข้าไปอีก เดี๋ยวเดี๋ยว โดน ไม่โดนว่ะ โดนครับนี่ไงรับไปหนึ่งที เฮ้ยทำไมมัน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 ไหลยาววะมันไหลยาววะไปตายไหนก็ไปไปเอ้า ไม่หนีนะไม่หนีนะ นั่น เฮ้ยไม่หนีไอ้เหี้ย เฮ้ย ไม่หนีแน่นอนเลย โอ้ยทำไมมันดูปิงปิงวะ นี่ไงแม่ง นี่ไงลำไปดิลำไปดิสวยสวยสวยเอ้ยคอมโบเฉยโคตรตึงอยู่ๆก็ได้เฉยนี่แม่งเล่นยื้อชิบหายเลยคือแบบมันทำทำทรงเซียนนะแต่ว่ามันไม่ได้เซียนนะคนดู เฮ้ยว่าไงเตน้องรักพี่หนึ่งหนึ่งกันเปล่าหนึ่งหนึ่งเปล่าน้องมามามา เริ่มได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้ยมันเล่นของโกง นี่ไงเล่นของโกงเหรอมึง มันมีคนมาเพื่อกเหรอ เออเอามันเอามันดิ พี่ขอได้ไหมน้อง นี่ไง นี่ไงพี่ขอได้ไหมน้อง มานี่ครับผมลำไปดิลำไปนี่ไงนี่ไงหัวแตกคอมโบมั่วๆเป็นไงคนดู one shot ไหมล่ะเอาไปเล่นกันได้นะครับคนดูแต่ว่าอย่าหาเล่นดีกว่าไอ้เหี้ย
พี่พี่ผมอยากได้โยโร่จังเลย
อยากได้โยรู้กันเหรอต้องนี่เลยมารู้ช็อปร้านบริการกดผลและ game pass rate เจ็ดเท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับบินโอ้ มานี่ดิ คือหลายรอบจัดหลายรอบจัด อืมเฮ้ยโอ้โหว้าวเองว่ะ เฮ้ย สวยสวยดิ ผมว่าผมจะแพ้ว่ะ เดี๋ยว ดาบแม่งเล่นยากว่ะ ไม่ได้แดกครับ มานี่เลย มานี่เลยไอ้นี่ไงคอมโบไปเฮ้ย นี่ไงไหลไหลตามเพลงไหลตามเพลงเอ้า นี่ไงยิงไปก่อนดิ นี่ไง เฮ้ยโอ้โหแม่งแม่งจบจุดจบ PerKunGz นี่ไงยังยังนี่หว่ายังนี่หว่า นึกว่าจะถึงจุดจบแล้ว ลิ้นพันแล้วกู ไม่ รอดแล้ว เอ้ยโดนว่ะเฮ้ย ไม่ได้กินไม่ได้กิน เฮ้ยมาเผือกทำไมอ่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยแม่ โอ้ มานี่ดิไปตายไปสวยจบแค่นั้นแหละมามามาน้องน้องชายต่อเลย โอ้ยมันไม่เข้ามาวะ เฮ้ยโดน นี่ไงนี่ไงนี่ไงโดน เฮ้ยไม่กดผิดพี่กดผิดน้องเอานี่ไปก่อนเอานี่ไปก่อน นิ่มๆนะ นี่ไงเอานี่ไปไม่โดนอีกโอ้โหแม่งเอ้ย มันใกล้ไปหน่อยว่ะถ้าเกิดมันไกลกว่านี้นะได้เลยอ่ะคนดู มามามาได้เวลาปิดฉากอุ้ยมันเกือบตายอ่ะเมื่อกี้นี้ โอ้โหมันดูดเลือดซะอิ่มเลย โอ้ย โอ้ยเฮียนี่แม่งยุ่งว่ะ เอาแม่งดิ สวยสวยสวยต่อเลย เออ โอ้เลือดมันเพิ่มครับเลือดมันเพิ่ม นี่ไงดูด โอ้บินบิน เฮ้ยเอาจริงๆมันไม่ได้ตึงนะทุกคนแต่อาวุธที่พี่เล่นเนี่ยแหละ หามาลำบากตัวเองหามาลำบากตัวเองทำไม นี่ไงสวยดิ เฮ้ย โง่โง่เกิน skill โดนครับผมคุณโดนแล้วคุณเต เอ้าผมดูไม่ติด เออ ผมอยากปิดฉากมันด้วยดาบมากเลยครับ ตอนลงมาดิลงมาลงมา โอ้โดนอีกแกกูไอ้เหี้ย อ้าว โอ้โหไม่โดนว่ะ โอ้โหโดนเลยกู โอ้โห จบจัดๆอ่ะ มันตึงเฉยเลย นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่อ๋อมันต้องแบบนี้เอ้ยโอ้โหมันหลุดได้ ไหลไหลไหลกูไหลจัด <laughs> ไหลแตกนะแตกนะไอเตหัวแตก <laughs> กว่าจะฆ่าได้แม่งเอ้ยโคตรนานโคตรเหนื่อยโคตรท้อไอ้มือกูเปียกด้วย ก็เป็นว่านะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยละกันคลิปนี้พี่ขอสองร้อยไลค์ละกันนะครับคนดูแล้วก็อย่าลืมไปซื้อไก่ตันร้านพี่ด้วยสำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บมั่ว
อยากให้เธออยู่ on my worst day เธอเป็นที่หนึ่งอยู่ my first place ไม่รู้จำได้ไหมตอนเรา first date ขอเธอเป็นของขวัญ on my birthday เธอจะรู้ไหมว่ามัน hurt แต่สิ่งที่ฉันทำมันไม่ work เธอแค่พูดมา say some word Look at my car I got dirt.